นี่คือประสบการณ์ทำงานร้านเช่าวิดีโอกะดึก
ที่ต้องมาเจอกับเรื่องสยอง
พวกเราจะเอาชีวิตรอดได้ไหม
ไปรับชมกันเลย
พวกนายเสียงฉันในวันนี้ก็ไม่ดีขึ้นเลยแหม่
ถ้าไม่ดีนายก็พักๆไปสินายจะมาทำคลิปทำไมเนี่ย
แล้วถ้าฉันพักเนี่ยจะโดนหักเงินเดือนไหมแล้ว
กลัวเรื่องนี้อ่ะเจ้ากบไม่ต้องห่วงหักแน่นอนเว้ยหักไป1,000เลย
อ๋อ เจ้าอะไรกินเนี่ยโดนหัก1,000เนี่ย
ว่าก็ว่านะสงสารเจ้ากบจังแต่นายก็ต้องพูดเยอะๆเหมือนเดิมนะเจ้ากบอย่ากินแรงพวกฉัน
โอ้ยเหมือนจะสงสารฉันแต่นายก็ตอกย้ำฉันนะโอเคไม่เป็นไรนะถึงแม้ว่าเสียงฉันจะไม่ดีแต่ว่าหน้าตาฉันดีก็พอแล้ว
ไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากเห็นคนหน้าตาดี
หนีดีกว่า
โอ้ยไปไหนแล้วมานี่โดยในวันนี้นะพวกนายนะฉันจะพาพวกนายมาทำงานที่ร้านเช่าวิดีโอแห่งหนึ่งนะเว้ย
ไม่ต้องบอกเลยบรรยากาศแบบเนี้ยมีผีแน่นอน
เฮ้ยจะมีจริงเหรอ
มีแน่นอนนี่เล่นในรอดูได้เลย
โอ้งั้นผีตัวนั้นก็ต้องไปชาร์จเลยแหละ
เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่ามันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกับการทำงานร้านเช่าวิดีโอตอนดึกนะเว้ย
โอเค
ไปกันเล
ไปกันเล
ย
ไปเลย
ย ในคืนที่หนึ่งนะทุกคนนะร้าน VHS Store เรามาทำงานที่นี่เป็นงานใหม่ของเรานะ
เกี่ยวกับวิดีโอสินะ
ร้านเช่าวิดีโอก็บอกไว้แล้วตอนต้นคลิป
แล้วเขาให้อ่านกฎด้วยอ่ะจะเกิบ
ต้องอ่านกฎก่อนที่จะเริ่มทำงานในคืนนี้นะ
ขอกดอะไรก็ได้แต่อย่ามีกฎห้ามเอาของเข้ากินเลยนะเว้ย
หิวเหรอ
นายเห็นแกกินยังเลย
ถ้าไม่กินงานก็ไม่เดินนะ
โอ้ระวังไปกดไหลย้อนนะกินดึก
ก็จริงนะโอเคมาพวกนายแล้วทำไมภาพมันเหมือนมีแมงหวี่มาบินตรงหน้าฉันวะเนี่ย
<laughs> นึกว่าภาพกล้อง CCTV
ก็วงจรปิดจะชัดเลย
ช่วยเอาผ้าแบบนี้ออกไปได้ไหมเนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย
โอ
แม่
้
นี่คือร้านที่เราต้องทำนะทุกคนครับซึ่งเราต้องไปอ่านกฎก่อนนะเว้ย
โอ้โห
โอ้ยนี่คือร้านวิดีโอโหเยอะแยะไปหมดหลายแนวเลยไง
โอ้วิดีโอเพียบไปเลยมองไปทางไหนก็เพียบ
ไอ้โซน family เว้ยฉันว่าน่าจะมีหนัง The Fast อยู่ในนี้นะเนี่ย
อ๋อหนังครอบครัวสินะ มีเป็นแอคชั่นก็มี horror ก็มีนะทุกคนตรงนี้
โอ้ระดับชั้นนี่ต้องอยู่หนังมุมนี้เลย
โอ้โหนายชอบ horror เหรอ
น่าชักกะเฮอเลยอยู่แล้ว
โอ้ยรีบอ่านกฎดีกว่าเว้ยเดี๋ยวจะนายด่านะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาอ่านกฎดีกว่านี่คือกฎคือเขาบอกว่าอะไรนี่อย่านอนหลับขณะทำงานนะพวกนาย
โอ้และเหมือนว่าถ้ามีวิดีโอมาคืนเนี่ยต้องเอาวิดีโอไปเก็บที่ด้วยนะ
แล้วก็ต้องเก็บตามประเภทของหนังด้วยนะ
เหมือนเขาบอกว่าข้อเสียระวังตอนกลางคืนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้อ่ะ
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างด้วย
โอเคโอเคช่างมันเลยทุกคนกากบาทออกเลยดีกว่าเอ้ยมีลูกค้ามาแล้วเอ้ย
โอ้ย
อ้าวเดี๋ยว
อ้าว
ยังไม่ทันได้ต้อนรับเลยไง
ว่าแต่มีวิดีโอวางไว้ตรงนี้จะเกิบ
อ๋อเขาจะเอาอันที่เช่าไปมาคืนนะเว้ย
งั้นเราก็เก็บเลยละกัน
อ่ะลองกดเก็บดู
มาแต่วิดีโอแบบเนี้ยเราไม่ต้องเช็คสภาพเลยเหรอว่าเสียหายหรือเปล่านะ
อาจจะไม่ต้องนะหัวหน้าไม่ต้องให้เราทำแม่
ถ้าหายขึ้นมาก็หัวหน้าก็รับผิดชอบไปเลย
เอาวิดีโอไปเก็บแล้วโว้ย อิราชัยมาสิ
ยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับจะชอบวิดีโอเรื่องไหนครับ horror เหรอชอบ horror เหรอดูหน้าเพื่อนผมไหม horror พอไหมฮะ
อยากดู horror เหรอครับ
<laughs>
horror พอเปล่า
โอ
โอ้โห้
ยเอาเขาเดินหนีเลยไม่อยากเจอนาย horror เกิน
อ๋อนี่ไงแล้วนี่คือเขาจะมาเช่าวิดีโอของเราเราต้องทำการกดที่คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
จัดการเลยจะเกิบ
อ๋อเรียบร้อยเขายืมหนังไปแล้วเว้ย
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ไว้มาเช่าอีกนะ
ถือว่าเป็นงานที่ง่ายมากเลยนะ
ใช่แต่ตอนนี้ฉันว่างมากเลยอยากเปิดหนังดูเลยเนี่ย
ไอ้พวกนายเนี่ย
อะไร
มีลิงเข้ามาในร้านเรา
ไปเอากลวยไล่แล้ว
ไหน ลิงดูหนังแนว horror ด้วยนะ
<laughs>
สุดยอดไปเลยครับพี่ลิง
เลือกได้แล้วเหรอครับลูกค้า
แล้วก็เดี๋ยวเรามากดคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมมีวิธีแค่นี้เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้จะดินไอ้ตรงประตูนะมีหัวคนยืดออกมาเว้ย
โอ้นั่นใครแน่
เฮ้ย
หายไปแล้ว
โอ้บางทีก็ควรไปนอนนะโอ้เสียง
เสียงไม่ไหวแล้วอ่ะเจ้าเกิบนายกลัวเกินไปใช่เปล่า
บางทีควรไปนอนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นสิ่งแปลกๆน่าจะแบบนอนน้อยนะพวกเราคิดแบบนั้น
แล้วเราจะนอนไหนมันไม่มีเตียงนะเว้ย
ฉันนอนในห้องน้ำแล้วกันนะถ้างั้น
โอ้ย
อย่ามายุ่งกับฉันเลย
อ๋อคุณลูกค้าครับเดี๋ยวผมจัดการให้เองนะ
อ๋อณตอนนี้คือเรามาเก็บตรงนี้ละกันกดเก็บตรงนี้เรียบร้อย
อันเนี้ยคือแนวอะไรเหรอพวกนายรู้หรือเปล่านะ
อ๋ออันนี้คือของออกใหม่เว้ยใช่ไหม
แนวออกใหม่แนวอะไรล่ะเนี่ย
อ๋อหมายถึงหนังใหม่นะ
โอ้แต่ดูคุณภาพหนังเรานี่คุณภาพระดับ HD ทำดีเนี่ย
ฉันว่าบริษัทเราเนี่ยทำแผ่นผีแน่เลย
ให้เราไปที่รถนะแล้วก็จบการทำงานในคืนนี้เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ได้กลับบ้านแล้ว
โย่กลับบ้านแล้วโว้
ไม่อยู่แล้วเว้ย
ย
เดินกลับเลย โอเคทุกคนและคืนที่2ก็มาทำงานต่อที่ร้านวิดีโอแห่งนี้
นี่เราได้พักเลยเนี่ยรู้สึกพักยังไม่ถึง1 วิเลยอ่ะ
ทำไมวันหนึ่งผ่านไปเร็วจังวะ
แป๊บๆแล้วก็กลางคืนเหมือนเดิม
มีประตูหลังร้านอยู่พวกนาย
อ๋อนี่ไงที่ตอนนั้นผีตรงนี้โผล่มาเนี่ยใช่ไหมในประตูเนี่ย
อ๋อใช่เลย
แม่ทุกคนเขาบอกว่าให้เราอะไรอ่ะ
ไปเอาเทปที่ basement น่ะ
อ๋อเทปเราอยู่ใต้ดินใช่ไหมเป็นสต็อกใช่ไหม
ใช่อยู่ทางนี้พวกนาย
โอเคมานี่เร็วจะกบเร็ว
โอเคเลยเพราะว่าตอนนี้ชั้นมันโล่งอยู่นะทุกคน เดินมา
เจอเทปแล้ว ใส่ horror เลย
แน่ โอเคเรียบร้อยแล้วได้ใส่ครบกันแล้วนะคะผมแล้วก็เราทำงานต่อได้
โอ้ต้องทิ้งขยะแน่
พวกนายจัดการในห้องน้ำด้วยนะเดี๋ยวฉันจัดการใต้ดินเองอ่ะ
โอเคเลยเก็บขยะในห้องน้ำอยู่3คนแล้วใครทิ้งวะ
โอเค
<laughs> อยู่หลังร้านนี่เอง
เออ
โยนเลยนะทุกคนจึ๊บจึ๊บ
ไม่
ไอตัวแบบนั้นอีกแล้วแน่
คนร้ายในโคนันออกมาพี่อีกแล้ว
น้ำมัน FC ร้านวิดีโอหรือไงเนี่ย
โอ้แล้วหายไปอย่างไวเลย
จริงอ่ะเหลือขยะอีก2อันเท่านั้นรีบเก็บเร็ว
นั่นน่ะลูกค้าเมื่อไหร่จะมานะวันนี้
ไอ้เลยนายยืนดีๆหน่อยนะต้องมายืนตรงนี้ถึงจะเห็นหน้านายเว้ย
โอเคได้เลยได้เลย
เดี๋ยวนะคนเดินเข้ามานี่จะนึกว่าหินมะเนี่ย
<laughs> หันหลังให้เลยเอาทั้งนั้น
โอ้ยิงเหมือนเลยเอเลี่ยนนี่ไงลูกค้าเอาของมาคืนแล้วมา
โอ้ขอบคุณมากเลยครับที่เอามาคืน
เป็นไงหนังพวกเราสนุกไหม เดินไปแล้ว
พอร้านเราขายวิดีโอฉันสงสัยอ่ะมีพวกวิดีโอคำสาปไหมเนี่ย
อะไรคืออะไรวิดีโอคำสาป
เฮ้ยพวกนายไม่เคยดูหนังเหรอหนังผีญี่ปุ่นน่ะวิดีโอคำสาปไง
ไม่เคยดู
ไม่เคยดู
สั่งซื้อ3อันนะครับโอเค
เรียบร้อยทำงานได้ดีมากเลยเอเลี่ยน
ฉันงานไวบอกเลยไวกว่าฉลามเยอะ
เดี๋ยวบอกหัวหน้าเพิ่มเงินเดือนจาก200ไป201บาทแล้วกัน
เพิ่มซะเยอะเลย
อะไรอ่ะเดี๋ยวจบงานแล้วเหรอ
โอ้ยเสร็จงานไวแล้วเนี่ยวันนี้
เอาไปด้านหลังนี้เลย
โอ้ทุกอย่างราบรื่นดีจัง
จะไม่มีผีตามใช่ไหมเนี่ย
คืนที่3แล้วทุกคน
โอ้ยฝน
โอ้ยฝน
โอ้
ตกอ
ตก
ยี
ก
โอ้รีบหลบเข้าร้านเร็ว
โหวันนี้ฝนตกลูกค้าน่าจะน้อยน่าดูฉันว่านะ
ว้าย
เมื่อกี้มันอะไรกับหัวกับหางด้วยอ่ะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยตอนนี้
เหมือน SCP-096 เลยอ่ะ
ตัวผอมเหมือนกันด้วย
ใช่ต่างกันแค่สีเองอ่ะ
โอเคลูกค้าสวัสดีครับผมทำไมลูกค้าไม่เดินไปทางนี้วะนี่
อ้อมทำไมเนี่ยโอ้สวัสดีคุณยาย
ลูกค้า
คุณยายอยากจะดูหนังเรื่องอะไรแล้วทำไมมาสะดึกเชียว
คุณยายบอกว่าอะไรอ่ะระวังด้วยนะอะไรเนี่ย
พวกนายคุณยายมูนวอล์กเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ยินเสียงกรี๊ดคือเราต้องวิ่งเว้ย
โอ้ คุณยายคนนั้นนี่แปลกจริงๆเลยอะเนี่ย
หรือว่าคุณยายจะรู้อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาเตือนพวกเรา
กำลังรอฟังอยู่เลยเสียงกรี๊ดอยู่ไหนจะได้วิ่ง
พร้อมวิ่งเลยเนี่ย
มันเงียบเกินไปไหมเนี่ยพวกเรา
จริงมาดูเงียบมากเลย
เงียบแบบนี้ไม่ค่อยดีฉันปวดท้องอะขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวดูร้านให้
โอ้ลูกค้ามาลูกค้ามาแล้ว
สวัสดีครับคุณกอริลล่า
อ๋อที่ยืมไปคักก่อนใช่ไหมคุณกอริลล่ามาเดี๋ยวมาคืน
โอ้ขอบคุณมากนะครับที่คืน
จบวันแล้วเนี่ย
อ้าว
เออ
โอ้โหกำลังดูนายเล่นประตูอย่างเมามันอยู่เลย
หลอกหัวหน้าว่ามีลูกค้าเยอะ
ไม่ทำไมเรากลับไวจังเลยอ่ะพักหลังเนี่ย
อย่างว่าเลยนะฝนตกอาจจะแบบไม่มีลูกค้าไงต้องกลับเร็ว คืนที่สี่นะคะผม ว่าไงครับ
โอ้เอามาคืนเอามาคืน
ขอบคุณแม่นะผมที่มาคืน Family อันนี้เลย
ลูกค้ามาอีกแล้วแต่เป็นคนเดิมเลยอ่ะ
มายืมอะไรครับ
เมื่อกี้คืนไม่หมดอ่ะ
อ้าว
น่าจะลืม
ยืมไปเยอะเนี่ย
ให้พวกนายมาดูหลังร้านดินี่ทีวีของเราอะเนี่ยโคตรเก่าเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
แล้วแน่อยู่ในยุคสมัยก่อนนะเพราะว่าดูจากภาพเราก็เก่าๆไง
คอมก็เป็นคอมเก่าด้วย
เฮ้ย
ไม่อะไรอ่ะ
เฮ้ยวิ่งหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ยคอยเราออกไปข้างนอกแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่าเสียงมาจากไหน
หน้าร้านหรือหลังร้านนะพวกนาย
เอาไปหน้าร้านดีกว่าไหมหน้าร้านดีกว่าไหม
ฉันว่าออกหน้าร้านก่อนดีกว่านะ
โอเคโอเคตรวจสอบหน้าร้านเลย
ไว้ถังขยะปะเนี่ยโอเคไม่มีอะไรว่ะ
ไม่ในถังขยะจะมีอ่ะ
หรือว่าต้องเดินไปกลางถนนนะ เฮ้ยยังไงตรงข้ามมีลูกตาอยู่อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหอย่างมืด
โอ้ตัวยังสูง
ฉันว่าถ้าแบบวิ่งเข้าร้านแน่เลยว่ะพอเราเดินไปเรื่อยๆคอยดูนะ
<laughs>
ลองเราเดินไปหาข้าวเด้อเอ้ยนั่นไง
ว้ายนี่ไงนี่ไง
นั่นไงมาแล้ว
ว้าย
เข้าร้านเลยเข้าร้านเลย
ไอ้แล้วมันวิ่งอย่างเร็วเลย
ว้าว
วิ่งเสร็จขับรถหนีเลย
<laughs> กลับบ้านสิรออะไรเรา
กลับบ้านเลย
เจอเรื่องน่ากลัวแบบนี้ใครจะอยู่
เอาหนังครอบครัวไหมครอบครัวลิงอ่ะขำกิ้งลิงกับหมา
มาจัดการให้นะครับเรียบร้อยแล้วคุณลิง
ร้านเราได้ดีเนาะแม้ทั้งคนหรือสัตว์ก็เช่าได้หมดนะ
ไม่แบ่งแยกเลยอ่ะดีสุดๆ
จริงหัวหน้าเรานี่ดีจริงๆแต่ฉันอยากรู้อย่างหนึ่งคือลูกค้าเราไม่มีใครขับรถมาสักคนเลยเหรอเดินมาอย่างเดียวเลยแม่
แล้วเดินมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะแถวนี้ก็ไม่มีบ้าน
ร้านจอดรถก็มีให้จอดนะแต่ไม่มีรถมาจอดเลยสักคัน
พวกนายไม่เห็นต้นไม้เหรอเขาอาจจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะเว้ย
โอ้โหถ้าเป็นลิงอะรู้อยู่
ไว้ไฟดับ
เฮ้ย
อะไรเสียง
เสียงกรีด
พวกนาย
กรีดนี่
ปะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
คืออะไรเนี่ ย
มันคือเสียงกรีดหรือเปล่า
ฉันว่ามันคือเสียงกรีด
ไป
จะใช้รถหนีหรือว่าจะไปอยู่ที่เบสเมนต์น่ะ
ฉันเราหนีไหมฉันเราหนีไหม
เราไม่อยู่ดีกว่าเราไม่อยู่เราไม่อยู่
เฮ้ยต้องเติมน้ำมันด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฉันเติมน้ำมันให้
เร็ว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 ไอ้เดี๋ยวมันให้เรากดอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้เช็ค
ต้องเติมน้ำมัน3 อันเลย
เอ๊ะกดเลยว่าเดี๋ยวมันกดไปไม่ได้ใครยังไม่ได้กดเช็คใครยังไม่ได้กดเช็ค
ยังไม่มีเอา
อ้าว
เอาฉันกดเช็คไปแล้วแล้วฉันก็ขับหนีไปเลย
<laughs>
เราหนีไปได้แล้วเราบอกทุกคนแต่ว่าไม่มีใครเชื่อคุณเรื่องนี้เหรอผมว่าลูกค้าที่เป็นลิงยังดูน่ากลัวกว่าผีอีกนะ
ไม่โผล่มาแค่นั้นเองอ๋อน้อยเกิน
เจอเต็มๆแค่2 ทีเองมั้งเนี่ย